สวัสดีค่ะ ชื่อหลิงหลิงปิยดาอิทธวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อหลิงหลิงค่ะ ทำอาชีพนางแบบนักแสดงแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ค่ะที่ตัดสินใจอ่ะทำวีเนียร์รอบที่สองนะคะก็คือปัญหาหลักๆเลยก็คือใช้อ่าใช้งานวีเนียร์มานานเกินไปแล้วนะคะอันแรกแล้วก็ที่สองก็คือมันสั้นเกินไปที่สามก็คือสีไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ก็เลยให้คุณหมอออกแบบสีใหม่ให้แล้วก็ออกแบบรูปทรงฟันใหม่ให้ด้วยค่ะ
อืม ก็ความจริงในวีเนียร์ของคุณหลิงตอนแรกที่ทำมาแล้วคุณหลิงยิ้มเนี่ยที่เรามาเจอเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้คุณหลิงเนี่ยยิ้มได้สวยแล้วนะครับความจริงก็เป็นคนที่ยิ้มแล้วดูมีความสุขยิ้มสวยละแต่ในรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่สีฟันมันยังดูเหลืองอยู่ยังเข้มอยู่เนี่ยเราสามารถปรับให้ขาวได้แล้วก็เรื่องรูปร่างความยาวเนี่ยที่คุณหลิงตอนแรกบอกว่าสั้น พอเรามาเช็คตรงกับใบหน้าดูเนี่ยโอเคก็พบว่าด้านซ้ายเนาะตอนนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะยังดูสั้นไปทำให้ยิ้มแล้วแทนที่จะเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีความเอียงอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเราก็เลยเอา ข้อมูลเนี้ยเหล่านี้ไปดีไซน์ในระบบดิจิตอลครับแล้วก็จะพบว่าตั้งแต่ก่อนทำเนี่ยเราให้คุณหลิงดูว่าฟันเนี่ยเรียงตัวเป๊ะขึ้นอย่างเงี้ยคุณหลิงชอบไหมเนาะพอคุณหลิงชอบปุ๊บเราก็มาทำในช่องปากจริงพอคุณหลิงได้เห็นตัวชั่วคราว confirm กันอีกทีว่าชอบเนี่ยครับก็เป็นรอยยิ้มตามนี้ออกมานะครับ
บอกเลยว่าการความมั่นใจมันมั่นใจเยอะขึ้นค่ะ คือรู้สึกว่าจะจะแบบพยายามยิ้มกว้างขึ้น แล้วก็มันมั่นใจเรื่องสีแล้วก็ความเรียงตัว เพราะว่าอันเดิมอาจจะมีมีล้มนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ออกแบบฟันให้ค่อนข้างที่จะพอใจมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าก่อนอื่นนะคะให้ตัดสินใจเข้ามาคุยกับคุณหมอก่อน ให้คุณหมอออกแบบรอยยิ้มแล้วก็รูปร่างฟันให้เราดูก่อนนะคะ เพราะเพราะคุณหมอเขาจะมีเทคนิคในการส่องกล้องเอ็กซเรย์แล้วก็ทำให้เราดูก่อนว่าเราชอบไหมพึงพอใจไหมก่อนที่คุณหมอจะลงมือทำจริงๆค่ะ ยังไงก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะหลังจากที่ทำวีเนียร์รอบที่สองไปนะคะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นในรอยยิ้ม แล้วก็คนรอบข้างก็จะทักว่ายิ้มสวยขึ้น แล้วก็หน้าดูเด็กลงด้วยค่ะ แล้วในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามั่นใจขึ้น แล้วก็ในการพูดคุยกับผู้คนนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามั่นใจมากกว่าเดิมค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ในเรื่องของการทำวีเนียร์ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ BFC Dental Clinic ได้ค่ะ เพราะที่นี่เขาจะมีเครื่องมือที่ทันสมัย คุณหมอที่เชี่ยวชาญ แล้วก็คลินิกสะอาดมากค่ะ เหมือนของหลิงนะคะ คุณหมอก็จะขึ้นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ ว่าถ้าเราตกลงทำแล้วพอใจแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ